ขอถ่ายหน่อยแล้วกันจ้ะ ไอซื้อไหม แม่อยากกินอยู่อะ
แม่ก็อยากอยู่แล้ว
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยนะคะพี่ เดี๋ยวเอาถุงนึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอถ่ายก่อน <laughs> เออมันแปลกดีมันต้องหมุนเหรอคะเราค่อยลงมาใช่ไหม ใช้ ขายที่นี่ตลอดหรือเปล่าคะ เออเราเพิ่งเห็น
เนี่ยนานแล้ว
เอาช่วยแม่ถ่ายหน่อยลูก
ได้ค่ะได้ค่ะ
ชูโรส มันเป็นเหมือนปาท่องโก๋ไหมมันเนื้ออะไร
มันลองชิมดูแล้วกันบอกไม่ถูกเหมือนกัน
<laughs> ชูโรส มันเป็นขนมหรืออะไรทำจากอะไรอะพี่ เป็นแป้งขนมนั่นไหม
ขนมค่ะ
เป็นขนมใช่ไหม อ๋อ
ปาท่องโก๋ผสมโดนัทอะไรประมาณนี้
อ๋อปาท่องโก๋ผสมโดนัทใช้เครื่องนี่มานี่เลยผลตอบรับดี
ได้อยู่
ได้อยู่ วันหนึ่งกี่โลพี่
เอาอะไรก็
หืม ลองจิ้มดูดิ เอาซอสอะไรอะไรอร่อยเอานมดีกว่านะ เอานมนะ
เข้ากับทุกอย่าง
อ๋อเขากินแบบนี้ใช่ไหม
เอานมเลยเอานมเหมือนกัน